เจ้านายครับผม มีหมู่เขาบอกว่าเขาอยากเฮ็ดลงไอ้ภาพแล้วก็ลงคลิปแล้วก็ให้มันมีเพลงนำนะครับผม แล้วแบบให้มันบ่ติดลิขสิทธิ์นะครับ จะเฮ็ดจั่งใดครับผม เขาอยากให้เจ้านายอะเฮ็ดวิดีโอคลิปลงสอนเขาแหน่ครับผม อ๋อ เอาแบบนั้นเหรอ ลงเพลงแบบไม่มีลิขสิทธิ์ง่ายๆ นะครับผม เพราะว่า Facebook เขาได้เก็บเพลงที่แบบว่าไม่มีลิขสิทธิ์ไว้ให้เหล่าครีเอเตอร์มือใหม่ เอามาไว้ใช้ลงกันแล้วนะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เมื่อเราเข้ามาหน้านี้นะครับผม ให้เราเข้าไปกดแตะตรงที่ Chrome นะครับผม โอเค เมื่อเรามาตรง Chrome เสร็จนะครับผม ให้เราพิมพ์คำว่า Correction เสียง Facebook นะครับ นี่ครับ Correction เสียง Facebook นะครับผม พอเราพิมพ์เสร็จนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับผม เรากดเข้าไปเลยครับผม โอเค เห็นไหมครับผม พอเรากดเข้ามาหน้านี้เห็นไหมครับ มันจะมีเพลงขึ้นให้เราเลือกนะครับผม เราสามารถฟังเสียงเพลงก่อนก็ได้นะครับ ว่าเราจะเลือกเพลงไหนครับ อย่างเนี้ยเรากดฟังก่อน พอถ้าเราชอบเพลงนี้นะครับผม โอเค เราชอบเพลงนี้เรากดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม นี่ครับ มันจะขึ้นว่าดาวน์โหลดนะครับผม โอเคนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการจะเอาเพลงเข้าไปใช้ยังไงนะครับผม ถึงตรงนี้นะครับผม เราจะใช้เสียงจากที่เราโหลดมาแล้วนะครับ เราก็กดตรงที่ระบบเสียงนะครับผม พอเรากดตรงที่ระบบเสียงนะครับ เราก็กดเสียงนะครับผม พอเรามาตรงนี้นะครับ เรามากดตรงกล่องสี่เหลี่ยมตรงไฟล์นะครับผม นี่ครับ แล้วเราก็กดจากอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ เป็นเสียงที่เราโหลดมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็เพิ่มเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม
ใครชอบคลิปที่มีแนวทาง มีอะไรแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งนะครับ จะได้ให้เพื่อนๆได้รับได้รู้กันนะครับ